ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
สุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะ รายการสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ซึ่งทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพร่วมกับ รายวิชานะคะ GE หรือว่า General Education ค่ะ จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีๆนั่นเองค่ะ ดิฉันนอนุมหาชัยเศรษฐ์นะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยที่ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ได้มาดำเนินรายการคนเดียว แต่ว่ามีน้องนักศึกษานะคะ ชั้นปีที่1ที่น่ารักนะคะ ที่เรียนในรายวิชา GE นะคะ มาร่วมดำเนินรายการด้วยนะคะ ให้น้องเขาแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรวรรณ ช้ำวู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยีรีจะอือค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายยูแซจานูนครับ ชื่อเล่นชื่อแซครับ พวกเรามาจากวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมกกิวาลี มหาวิทยาลัยพายัพชั้นปีที่1ครับ
ค่ะก็เป็นน้องนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะ จากวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมกกิวาลี มหาวิทยาลัยพายัพนะคะวันนี้มาจากเขตแก้วนวรัตน์กันเลยนะคะ มาเยือนนะคะเขตแม่ข่าวนะคะค่ะวันนี้เรื่องราวที่เราจะคุยกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นกันเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ ค่อนข้างจะสูงวัยนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนสูงวัยหรือผู้สูงอายุเท่านั้นที่จะเป็นโรคนี้นะคะ ดิฉันเห็นรุ่นเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวจะว่าดิฉันแก่ คือหรือว่ารุ่นน้องๆก็มีนะคะ ที่ก็เริ่มเป็นโรคนี้กันแล้ว นั่นก็คือโรคหัวใจนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวน่าสนใจมากเลยนะคะ ซึ่งก็คงต้องให้น้องๆเขามาให้ความรู้ทั้งกับดิฉันเองนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยว่าโรคหัวใจเนี่ยมันมี รายละเอียดนะคะ ที่เราจะนำมาพูดคุยกันยังไงบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ
โรคหัวใจนะคะ หัวใจเป็นอวัยวะที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อ และภายในแบ่งออกเป็น4ห้อง มี2ห้องบนและ2ห้องล่าง อยู่บริเวณศูนย์กลางใต้กระดูกหน้าอกค่อนข้างไปทางซ้ายเล็กน้อย หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดโลหิต นำพาออกซิเจนและสารอาหารไปยังทุกส่วนของร่างกาย หัวใจซีกขวารับโลหิตที่ใช้แล้วจากร่างกาย แล้วสูบฉีดไปยังปอดเพื่อรับออกซิเจน โลหิตที่มีออกซิเจนสูงก็จะไหลกลับไป หัวใจด้านซ้าย และก็จะถูกสูบฉีดโลหิตผ่านเส้นเลือดใหญ่ไปยังทุกส่วนของร่างกาย หัวใจเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา กล้ามเนื้อหัวใจมีลักษณะพิเศษกว่ากล้ามเนื้ออื่นๆ คือสามารถปล่อยสัญญาณไฟฟ้าได้เอง ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะเริ่มต้นจากหัวใจห้องบนขวา กระจายออกไปตามเซลล์นำไฟฟ้าในหัวใจ เริ่มจากห้องบนขวาไปห้องบนซ้ายและลงหัวใจห้องล่าง เมื่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจถูกกระแสไฟฟ้านี้ ก็จะเกิดการหดสั้นลง ทำให้เกิดการบีบตัวของห้องหัวใจ และเกิดภาวะต่างๆ ที่ส่งผลทำให้การทำงานของหัวใจผิดปกติ ซึ่งแบ่งย่อยเป็นหลายโรค ซึ่งจากสถิติล่าสุดของกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผย ณ วันที่ 16 กันยายน 2561 พบว่ามีคนไทยได้ป่วยด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึง 432,943 คน และจากจำนวนดังกล่าวมีอัตราการตายถึง 20,855 คนต่อปี และยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่าโรคดังกล่าวนี้มีความรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ค่ะนี่ก็เป็นว่าด้วยเรื่องของความสำคัญของหัวใจเนาะหัวใจเรามี4ห้องนะคะอันนี้คือทางกายภาพนะคะส่วนในทางอะไรเอ่ย <laughs> ทางที่พูดกันเล่นๆนะคะว่าหลายใจอะไรเนี่ยอันนี้นี่ไม่เกี่ยวกับโรคหัวใจเด็ดขาดนะคะคุณผู้ฟังคะค่ะทีนี้โรคหัวใจนะคะอยู่ดีๆถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความผิดปกติของร่างกายนะคะที่มีมาแต่กำเนิดมันก็ต้องมีสาเหตุอื่นๆมาด้วยนะคะซึ่งสาเหตุของโรคหัวใจนะคะก็ต้องให้น้องยีรีนะคะพูดให้เราได้ฟังแล้วค่ะว่าสาเหตุของโรคหัวใจมีอะไรบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจนะคะ สาเหตุของโรคหัวใจนั้นขึ้นอยู่กับชนิดต่างๆของโรคหัวใจนั้นๆสำหรับโรคหลอดเลือดหัวใจจากภาวะการเสื่อมของหลอดเลือดมีสาเหตุไม่ชัดเจนแต่พบว่าสัมพันธ์กับปัจจัยเสี่ยงต่างๆโดยปัจจัยเสี่ยงนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือปัจจัยเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้และสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ประเภทที่2ก็คือ ปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้และไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ เช่น อายุ เพศ หรือประวัติสุขภาพของคนในครอบครัว แต่สามารถชะลอโรคด้วยการควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่บริหารเองได้เพื่อป้องกันโรคหัวใจที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่างๆของการเกิดโรคหัวใจก็มีหลายปัจจัยดังนี้นะคะ ปัจจัยที่1ก็เป็นเรื่องของอายุ การที่เรามีอายุมากขึ้นจะเพิ่มความเสี่ยงของ หลอดเลือดแดงที่เสียหาย ตีบและกล้ามเนื้อหัวใจที่อ่อนแรง ปัจจัยที่2ก็คือเรื่อง ปัจจัยเสี่ยงที่2ก็คือเรื่องเพศนะคะ ผู้ชายทั่วไปที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจมากกว่า แต่สำหรับผู้หญิงจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหลังจากที่หมดประจำเดือนนะคะ ปัจจัยทางพฤติกรรม ครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคหัวใจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นหลอดเลือดหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพ่อแม่เป็นโรคนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยก่อนอายุ 55 ปีสำหรับผู้ชายและ 65 ปีสำหรับผู้หญิงนะคะ และการสูบบุหรี่นั้น บุหรี่มีสารนิโคตินที่ทำให้หลอดเลือดของคุณมีสภาวะหดตัว และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์สามารถทำลายเยื่อบุชั้นในได้ จึงทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ง่ายขึ้น และปัจจัยในการ กินอาหารแบบผิดๆ การกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว เช่น เกลือ น้ำตาล หรือ คอเลสเตอรอลที่สูง สามารถทำให้เกิดโรคหัวใจได้ ความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้อาจส่งผลให้หลอดเลือดแดงแข็งตัวหนาขึ้น ทำให้หลอดเลือดตีบแคบลง ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ระดับคอเลสเตอรอลลดในเลือดที่สูงขึ้น โดยเฉพาะชนิดความหนาแน่น ต่ำ สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และอื่นๆ เช่น โรคเบาหวาน และโรค เบาหวานนั้นเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ โรคอ้วน การขาดการออกกำลังกาย และการที่มีความเครียดสะสม ปัจจัยที่เสี่ยงต่อ ทางด้านจิตใจอาจส่งผล ไปกระตุ้นต่อระบบประสาทอัตโนมัติที่กระตุ้นหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มความเสี่ยงในให้เกิดโรคหัวใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น สาเหตุนะคะของการเกิดโรคหัวใจนั่นเองนะคะที่ บางทีเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันได้นะคะถ้าหากว่าเราดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดีอยู่ เป็นประจำนะคะสม่ำเสมอค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูกันถึงเรื่องของชนิดของโรคหัวใจนะคะที่มี หลายชนิดนี้ก็เพิ่งทราบนะว่าโรคหัวใจมีหลายชนิดมากเลยนะคะเดี๋ยวจะให้น้องยูแซนะคะได้มาพูดถึงเรื่องของชนิดของโรคหัวใจกันค่ะ
ครับผมชนิดของโรคหัวใจนะครับ วันนี้ก็นำมา เอามา 6 ชนิดด้วยกันนะครับ ชนิดที่1นะครับภาวะหัวใจล้มเหลวหรือว่าหัวใจอ่อนกำลังนะครับ ภาวะหัวใจล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าหัวใจจะหยุดทำงานแต่เป็นภาวะที่หายใจ ขออภัยครับแต่เป็นภาวะที่หัวใจไม่สามารถทำงานได้ดีอย่างที่ควรจะเป็นภาวะที่หัวใจอ่อนแอหรืออ่อนกำลังลงทำให้การทำสิ่งต่างๆซึ่งปกติเป็นเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากมากขึ้นครับ ชนิดที่2นะครับ หลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เป็นโรคหัวใจที่พบบ่อยในผู้ใหญ่นะครับ กับ ผู้สูบบุหรี่ ภาวะไขมันในเลือดสูงโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงและการไม่ออกกำลังกายเป็นประจำทำให้มีการ ตีบหรืออุดตันในหลอดเลือดเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ครับ ชนิดที่3ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหมายถึงภาวะหัวใจเต้นเร็วหรือช้ากว่าปกติเนื่องจากความผิดปกติของการ กำเนิดกระแสไฟฟ้าหัวใจ การนำไฟฟ้าหัวใจหรือทั้งสองอย่างรวมกันภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอาจเกิดจากโรคหัวใจหลายชนิดเช่น ลิ้นหัวใจผิดปกติกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติหรือหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันหรือความผิดปกติอื่นๆนะครับ ชนิดที่ 4 หลอดเลือดแดงใหญ่ โป่งพอง หลอดเลือดแดงใหญ่ในร่างกายมี หน้าที่นำเลือดแดงจากหัวใจ ส่งไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายมีความยาวตั้งแต่ในช่องอกจากหัวใจไปจนถึงช่องท้อง ความผิดปกติที่ทำให้เกิดความอ่อนแอของผนังหลอดเลือดไม่ว่าจะ เกิดจากความเสื่อมตามอายุหรือความผิดปกติอื่นใด ชนิดที่ 5 นะครับ หัวใจพิการแต่กำเนิด เกิดขึ้นเนื่องจากความผิดปกติของการเจริญเติบโตของหัวใจขณะที่อยู่ในครรภ์มารดา โดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ โรคหัวใจพิการที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากการมีรูโหว่ที่ผนังกั้นภายใน ห้องหัวใจ ลิ้นหัวใจ ตีบ ตันหรือรั่ว หลอดเลือดออกจากผิดตำแหน่งปกติเป็นต้นนะครับ สุดท้ายนะครับ หัวใจรูมาติก พบในเด็กอายุ 7-15 ปี เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดเบตาฮีโมไลติกสเตปโตคอคัสที่คอ ซึ่งทำให้คออักเสบ ไข้สูงร่างกายจะสร้างภูมิ ต้านทานต่อเชื้อโรคนี้ ถ้าได้รับเชื้อโรคนี้ซ้ำอีกจะเกิดอาการอักเสบที่หัวใจ โดยเฉพาะลิ้นหัวใจ ปวดบวมที่ข้อ และมีผื่นที่ลำตัว แล้วทำให้หัวใจวายและเสียชีวิตได้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นชนิดของโรคหัวใจนะคะทั้ง6ประเภทค่ะซึ่งถ้าหากว่า เราไม่ได้มี โรคหัวใจพิการมาตั้งแต่กำเนิดนะคะเรายังคงสามารถที่จะดูแลหัวใจของเราได้นะคะให้ มี การทำงานที่ดีนะคะโดยที่ต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินนะคะรวมถึงการออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอและอย่างที่น้องเขาบอกไปนะคะว่าสาเหตุอย่างหนึ่งอาจจะเกิดจากความเครียดด้วยต้องไม่เครียดนะคะ มีอารมณ์ เบิกบานอยู่เสมอค่ะอารมณ์ที่เบิกบานนั้นก็จะช่วยทำให้เราห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังคะยังอยู่กันกับช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal ค่ะอนุมาชัยเศรษฐ์นะคะดำเนินรายการร่วมกับน้องนักศึกษา ในรายวิชา GE นะคะหรือว่า General Education ค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคหัวใจค่ะซึ่งแหมมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ดิฉันคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะหากว่าคุณผู้ฟังได้รับฟังแล้วเนี่ยนำไปเป็นความรู้แล้วก็นำไปดูแลตัวเองด้วยก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องของโรคหัวใจนะคะโดยที่จะมีทั้งเรื่องของการสังเกตอาการนะการป้องกันหรือว่าแนวทางในการรักษาถ้าว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยเราก็มาฟังน้องเขาแนะนำตัวเองกันก่อนนะคะกลุ่มหนึ่งจะมีอยู่6ท่านนะคะ3ท่านแรกแนะนำตัวไปแล้วนี่เหลืออีก3ท่านนะคะเชิญน้องๆแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัทาจะสอค่ะ
สวัสดีครับผมนายพันธวีรุ่งเรืองครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกณนิกากิติวงศ์นุรักษ์นะคะ พวกเรามาจากวิทยาลัยพระคริสตธรรมกิวารี มหาวิทยาลัยพายัพค่ะ ปริญญาตรีชั้นปีที่1ค่ะ
ค่ะเป็นน้องนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะจากวิทยาลัยพระคริสตธรรมแม่กิวลีค่ะเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของโรคหัวใจไปหลายประเด็นแล้วนะคะทั้งเรื่องของสาเหตุนะคะทั้งเรื่องของประเภทของโรคหัวใจนะคะทีนี้เราจะมาลงลึกกันนะคะถึงเรื่องของการสังเกตอาการของโรคหัวใจกันบ้างเผื่อที่ใครรู้สึกว่าโอ๊ยตายละเจ็บหน้าอกโอ๊ยตายละหายใจไม่ค่อยออกฉันจะเป็นโรคหัวใจไหมเนี่ยนะคะเราจะได้ รู้ตัวเองนะคะแล้วก็รีบไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าดูแลตัวเองนะคะเชิญน้องมาทะนะคะพูดถึงเรื่องของการสังเกตอาการโรคหัวใจได้เลยค่ะ
ค่ะ การสังเกตอาการโรคหัวใจนะคะ ซึ่งโรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนี้อาจจะนำมาซึ่งการเสียชีวิตได้นะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคหัวใจหรือไม่ การที่เราจะรู้ว่าเป็นโรคหัวใจหรือไม่นั้น เราสามารถสังเกตความผิดปกติของร่างกายเราได้นะคะ เช่น 1. ปลายมือ ปลายเท้า และปากมีสีเขียวคล้ำ เพียงแค่นั่งอยู่เฉยๆ หรือทำกิจกรรมเล็กน้อยที่ไม่ได้ออกแรงมากนะคะ 2. อวัยวะช่วงล่างบวมโดยไม่รู้ต้นเหตุ ไม่ว่าจะเป็นขาหรือเท้า และเมื่อทำการกดบริเวณที่ปวดแล้วเกิดรอยบุ๋มตามแรงกดให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ 3. เหนื่อยง่าย ทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายที่ไม่หนักมากก็รู้สึกเหนื่อยหอบ หายใจไม่ทันเหมือนจะขาดใจ หรือว่า รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงผิดปกติ 4. นะคะ วูบหมดสติ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีอาการวูบหมดสติบ่อยๆ ไม่ว่าจะนั่งยืน นอน ทั้งที่กินอาหารตามปกติแล้วก็ตามนะคะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ เจ็บหรือแน่นหน้าอกบ่อยๆ มีอาการอึดอัดหายใจไม่ออก เจ็บแปลบที่ บริเวณหน้าอก โดยเฉพาะเวลาที่ต้องออกแรงมากหรือเวลาที่ออกกำลังกาย ข้อ 6 นะคะ หัวใจเต้นผิดปกติ ผิดจังหวะ คือมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวหัวใจก็เต้นแรงขึ้นมาสลับ กับ เต้นช้าๆ ทำให้ใจสั่น เหนื่อยง่าย หายใจไม่ทัน 7 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ หัวใจล้มเหลวนะคะ รู้สึกว่านอนแล้วหายใจไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่ง หรือเวลานอนรู้สึกว่าหายใจลำบากจนบางครั้งตอนกลางคืนต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะขาดอากาศ เหนื่อยแม้จะนั่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการตรวจโรคเกี่ยวกับหัวใจนะคะ ถ้าคุณมีอาการที่กล่าวมาข้างต้นไม่ว่าจะเป็นเพียงหนึ่งข้อแสดงว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ แล้วนะคะ ทางที่ดีควรไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการตรวจอย่างละเอียด ซึ่งแพทย์จะทำการตรวจและวินิจฉัยว่าคุณนั้นเป็นโรคหัวใจหรือไม่ โดยการตรวจร่างกายโดยละเอียด ซึ่งการตรวจโรคเกี่ยวกับหัวใจนั้นมีวิธีการตรวจดังนี้นะคะ 1. การตรวจแบบพื้นฐานเป็นการตรวจเบื้องต้นเพื่อดูว่ามีอัตราเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจหรือไม่ ซึ่งการตรวจแบบพื้นฐาน 1.1 นะคะ การตรวจร่างกายแพทย์จะทำการวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักเพื่อตรวจสอบว่าร่างกายอยู่ในสภาพอ้วนหรือไม่ ฟังการเต้นของหัวใจความดันโลหิต เพื่อตรวจเช็คว่าหัวใจทำงานปกติหรือไม่ แล้วก็มี ต่างๆนะคะที่คุณหมอจะจัด ให้กับเรานะคะ ข้อที่2นะคะ การตรวจแบบพิเศษนะคะ เป็นการตรวจเพื่อเจาะลึกรายละเอียดลงไปว่าหัวใจในขณะนี้มีปัญหาใดเกิดขึ้นแล้ว 2.1 นะคะ การตรวจหัวใจด้วยเครื่องความถี่สูง Echo นะคะ เป็นการตรวจโดยใช้หลักการสะท้อนกลับของเครื่องเสียงที่มีความถี่สูง เป็นการตรวจที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและไม่สร้างความเจ็บปวดต่อร่างกาย การตรวจวิธีนี้เราจะเห็นการทำงานของหัวใจ เช่น การบีบตัว ขนาดห้องหัวใจ การไหลเวียน และการทำงานของลิ้นหัวใจ เป็นต้นนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ การป้องกันโรคหัวใจของเรานะคะ ก็คือว่าการป้องกันโรคหัวใจด้วยตัวเองทำได้โดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองนะคะ คือหมั่นตรวจร่างกายเพื่อควบคุมระดับความดันและไขมันในเลือดเป็นประจำ รวมถึงการรับประทานอาหารโดยควรเน้นผักผลไม้ธัญพืช ลดปริมาณไขมัน โซเดียมและน้ำตาลให้น้อย นอกจากนี้ควรหมั่นออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักอยู่สูบบุหรี่หากท่านใดสูบอยู่นะคะ ควรควบคุมความเครียดรวมทั้งรักษาสุขอนามัยให้ถูกต้องอยู่เสมอเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อบริเวณหัวใจนะคะ
ค่ะและนี่ก็เป็นการสังเกตนะคะอาการของโรคหัวใจซึ่งแม่สังเกตได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่น้องเขาบอกไว้นะคะถ้าหากว่าพบความผิดปกตินะคะที่สงสัยว่าเอ๊ะจะเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือเปล่าควรจะไป หาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะให้มีการตรวจอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งจะได้รู้แน่นอนว่าเอ๊ะเราป่วยด้วยโรคหัวใจหรือเปล่านะคะต่อไปเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยงบ้างนะคะถ้าเรารู้ว่าปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ยคืออะไรเราจะได้พยายามนะคะไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะเราจะได้ไม่ต้องเป็นโรคหัวใจกันค่ะเชิญน้องพันธวีเลยค่ะ
ครับผมก็ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงนะครับผมจะมีทั้งหมด10อย่างด้วยกันนะครับ ในอย่างแรกนะครับผมคือโรคเบาหวานอย่างที่2คือโรคความดันโลหิตสูงครับ อย่างที่3คือ thrombosis คือภาวะหลอดเลือดอุดตันนะครับผม4คือความเครียด5คือการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือไขมันสูงครับผมอย่างที่6คือไขมันในเลือดสูงหรือผิดปกติ7คือเกิดจากการสูบบุหรี่ครับผมและ8คือการขาดการออกกำลังกาย9คือภาวะน้ำหนัก ตัวเกินหรืออ้วนนะครับผมและ10คือผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจหรือหลอดเลือดครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดนะคะซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะมาพ่วงกับ โรคอื่นๆนะคะเยอะแยะมากมายนะคะยังคงมีอีกนะคะในส่วนของปัจจัยเสี่ยงนะคะเชิญต่อเลยค่ะ
ครับผมก็นอกจากปัจจัยเสี่ยงนะครับเราก็จะพูดถึงอาการที่ควรคำนึงถึงนะครับผมว่าเราจะเป็นหรือเปล่าซึ่งก็มีทั้งหมด6อย่างร่วมด้วยกันนะครับผมซึ่ง1ก็คืออาการเจ็บหน้าอกนะครับผมซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด3ลักษณะนะครับผมที่พึงสังเกตว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเปล่านั่นก็คือ1เจ็บแน่นหน้าอกตรงกลางเหมือนมีอะไรมาทับนะครับผมร้าวไปถึงกรามแขนไหล่และลิ้นปี่ครับผม2คือเจ็บแน่นหน้าอกที่สัมพันธ์กับการออกแรงหรือออกกำลังกายนะครับผมและอาการแน่นหน้าอกดีขึ้นเมื่อนั่งพักหรือมีการอมยาขยายหลอดเลือดใต้ลิ้นครับผมอาการที่2นะครับผมคือใจสั่นอาการที่3คือหัวใจเต้นเร็วและ4คืออ่อนเพลียเหนื่อยง่ายครับผมและ5คือขาบวมซึ่งเกิดจากการหยุด ทำงานของหัวใจข้างขวานะครับผมทำให้เลือดนั้นไปบวมที่ขาครับผม อาการที่6คืออาการวูบหรือหน้ามืดครับผมจะเกิดเป็น ช่วงเวลาสั้นๆครับผมแล้วก็จะกลับมาได้สติอีกครั้งแต่จะไม่สามารถ จำความมีความทรงจำอะไรได้เลยครับผมหากมีอาการข้างต้นให้เราควรพึงคิดไว้เสมอว่าอาจจะมี อาการโรคหัวใจถึงแม้ว่าจะมีแค่ 2-3 อย่างก็ตามครับควรจะไปพบแพทย์วิจัยโรคหัวใจและทำการรักษาและตรวจคัดกรองโดยแพทย์เฉพาะทางนะครับผม
ค่ะสังเกตตัวเองให้ดีๆนะคะคุณผู้ฟังขาอย่างที่บอกไปแล้วนะคะถ้าหากว่า รักษาได้ทันท่วงทีนะคะหรือว่าทราบได้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าเราป่วยด้วยโรคหัวใจนะไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามนะคะจะได้ดูแลตัวเองแล้วก็จะได้ สามารถมีชีวิตอยู่ยืนยาวนะคะไม่ฟุบไปเหมือนอย่างที่เราเห็นในข่าวหลายๆข่าวนะคะต่อไปจะเป็นเรื่องของการรักษาแล้วนะคะว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยเขาจะมีแนวทางการรักษาอย่างไรบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะวิธีการรักษาโรคหัวใจนะคะ การรักษาโรคหัวใจจะรักษาตามสาเหตุที่ตรวจพบ และรักษาตามอาการที่ผู้ป่วยเป็นในขณะนั้นค่ะ เช่น การทำหัตถการสวนหัวใจ การผ่าตัดหัวใจ ร่วมกับการใช้ยารักษา รวมถึงการให้คำแนะนำในการควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เช่น เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง การสูบบุหรี่ ความเครียด ร่วมกับเพิ่มการออกกำลังกาย การลดอาการเค็ม อาหารหวาน และอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ ซึ่งวิธีการรักษาจะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆนะคะ อย่างแรกก็คือการทำบอลลูนค่ะ การทำบอลลูนคือการขยายหลอดเลือดส่วนที่ตีบตัน ให้ขยายกลับเข้าสู่ปกติ เพื่อที่เลือดจะไหลไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ดังเดิม โดยสอดเอาบอลลูนสอดเข้าไปในหลอดเลือดที่เกิดการตีบตัน เมื่อบอลลูนถึงตำแหน่งที่มีการตีบตันหรืออุดตัน ก็ให้ทำบอลลูนขยายตัว ซึ่งหลอดเลือดก็จะเกิดการขยายตัวตามไปด้วย ทำให้หลอดเลือดสามารถผ่านเข้าไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้มากขึ้น แต่วิธีการนี้เมื่อทำการรักษาผ่านไปสักระยะหลอดเลือดก็อาจจะกลับมาตีบตันได้อีกค่ะ จึงมีการนำนวัตกรรมใหม่เข้ามาช่วยลดการตีบตันซ้ำของหลอดเลือด คือขดลวดเคลือบยาค่ะ ที่จะส่งเข้าไปพร้อมกับบอลลูน เพื่อที่ยาที่เคลือบอยู่บนขดลวดเข้าไปช่วยยับยั้งการสมานแผลที่ผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดกลับมาตีบตันได้อีกค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือการรักษาโดยคลื่นไฟฟ้า เป็นการรักษาโรคหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ โดยการสอดสายสวนเข้าไปยังตำแหน่งที่มีความผิดปกติในการปล่อยคลื่นไฟฟ้าของหัวใจ ทำให้การปล่อยคลื่นวิทยุความถี่สูงไปยังตำแหน่งนั้น เพื่อกระตุ้นหรือทำลายกล้ามเนื้อหัวใจที่เกิดความผิดปกติให้กลับสู่สภาวะปกติ ซึ่งวิธีการนี้สามารถรักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างได้ผล วิธีสุดท้ายนะคะ คือการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจค่ะ เป็นการฝังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กเข้าไปบริเวณใต้ผิวหนัง หน้าอกเพื่อกระตุ้นการเต้นของหัวใจ ให้ถูกจังหวะโดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าส่งไปยังหัวใจ ทำให้หัวใจสามารถสูบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเพียงพอ การรักษาแบบนี้จะช่วยในการรักษากรณีที่ผู้ป่วยมีการเต้นของหัวใจช้ากว่าปกติ ทำให้อวัยวะตามร่างกายขาดเลือด ซึ่งจะพบมากในผู้สูงอายุ เครื่องกระตุ้นหัวใจจะมีขนาดประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะคะ หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด เราจึงหมั่นดูแลเอาใจใส่อยู่เสมอ คอยสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแม้จะเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพราะสิ่งที่ตามมาอาจจะหมายถึงการสูญเสียชีวิตก็เป็นได้ การดูแลสุขภาพที่ดี นอกจากจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว การทำให้จิตใจผ่องใสไม่เครียด ย่อมส่งผลดีต่อหัวใจมากที่สุด วันนี้คุณดูแลหัวใจตัวเองดีพอแล้วหรือยังคะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างที่น้องเขาถามไว้นะคะวันนี้คุณดูแลหัวใจตัวเองดีพอแล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ดูแลหัวใจตัวเองนะคะทั้งในเรื่องของสุขภาพนะคะหรือว่าในเรื่องของอารมณ์และก็ความรู้สึกเนี่ยก็ให้เร่งรีบนะคะที่จะดูแลหัวใจของตัวเราเองตั้งแต่วันนี้ค่ะเพื่อที่เราจะได้มีหัวใจที่แข็งแรงนะคะในวันหน้าค่ะค่ะก็ต้องขอบคุณน้องนักศึกษานะคะกลุ่มนี้มากที่ให้ความรู้เรื่องของโรคหัวใจนะคะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal